มาค่ะ ทานข้าวเย็นด้วยกันนะจ๊ะ นี่สาวสาจะกินข้าวกับแกงอุจจาระเหล็กหรือว่าแกงขี้เหล็กนะคะ มาจ้ะ เดี๋ยว เราจะหาใส่ถ้วยก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นยังไม่ได้ทักทายพี่น้องเลย ใส่จานนี้เนาะ แกงขี้เหล็กค่ะ พี่น้องเด้อจะเฝ้าเด้อจ้ะเราสาหา กับเขาอีกก่อน กินหลายๆอย่างค่ะ หาเพื่อนทานข้าวเย็นนิดนึง ซุปบะหมี่แต่เหมือนคนแบ่งไว้พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ซุปมะหมี่ พี่น้องทางเมืองไทยก็คือจังสิหลับแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ คงจะหลับแล้วแหละ คือจะรับแล้วล่ะค่ะ ซุปขนุน เฮ็ดได้เพิ่นแล้วก็เหลือไว้เถอะท่านนำจ้ะพี่น้องจ้ะ ซุปขนุนค่ะ มาจ้ะ ซุปขนุนน่ากินมาก ขนุนน่าอร่อยมากค่ะ เด้อ ยังบ่พร้อมเด้ ทำไมไม่เตรียมความพร้อมใช่ไหม ดีละพี่น้องยังพอจะได้อยู่น้ำกันนานๆ สาวสาก็เริ่ม ไล่หาหมูหาพวกแล้วเด้ป่ะนี่ วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ ผักสะระแหน่ สวัสดีจ้ะ มานะคะทานข้าวเย็นด้วยกันมีแกงขี้เหล็กมี เอ่อ ซุปขนุน วันนั้น ทำให้ลูกค้าแล้วก็เอาใส่ตู้ไว้กินค่ะ นิดหนึ่ง เฮ็ดเฮ็ดจนน้ำกินไปน้ำจากพี่น้อง ก็เหมือนกันวันนี้ก็ทำแกงขี้เหล็ก ก็ทำทานด้วยแล้วก็แบ่งเพื่อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะทั้งสิบสามท่าน มานะคะ นี่ ทานข้าวกับสาวสาซุปขนุน แกงขี้เหล็กค่ะ ห้าโมงเย็นค่ะบ้านเราก็ประมาณห้าทุ่มเนาะ บ้านเราห้าทุ่ม งานเสริมของสาวสาค่ะ ก็คือทำให้ลูกค้าค่ะ มาค่ะ แกงบ้านๆนี่นะจ๊ะ แกงใส่แคบหมู อืม อืม สาวๆชอบทาน เอ่อ ใบสะระแหน่ค่ะ หอม จริงซุปขนุนขออยากใส่มือได้จ้ะ อืมไก่จะน่ามาเนี่ย บางต้น สวัสดีนะคะทักทายค่ะ มาเด้อจ้ะ เขาก็สาวสา อืม ซุปขนุนบ้านๆเฮาเลยค่ะ ใส่ปลา อือหืออร่อยมาก มานะคะ สะระแหน่ยอดอวบๆดีดีพี่น้อง อืม อืม ใหญ่ ใหญ่ของสะระแหน่ เมื่อวานแดดออก มันนี่ฝนตกขึ้นพี่น้อง บ้านสาวสาเลยท้ายคลิป กินข้าว อยู่ระเบียงค่ะพี่น้องจ้าฮ้อนเมื่อวาน มื้อนี้ขึ้น สาวสาคิดว่า เห็ดก็สิออกแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีหมอกไหมคะ พูดคุยกันไปด้วยเนาะจ้ะ มาเด้อขอบคุณที่แวะเวียนมาจ้ะ ขอเป็นกำลังใจสาวสาแน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆ อืม สาวสาต้มบ่จืดเด้อค่ะ ต้มขมๆชอบทานขมๆค่ะ นัวมาก แกงขี้เหล็ก มานะคะสิบห้าท่าน ฮัลโหล บ่แม่น bye bye เด้อค่ะ Say hello อ๋อ สิว่า bye bye ไปสิเปิดอาลาดอีกละ บ่ได้ bye bye say hello ค่ะ หิวข้าวมาเด้อ มาแล้วฝาก มักก็ฝากกดไลค์ได้เด้อจ้ะ ถ้าบ่มักก็อยู่ซื่อๆนั่งกินข้าวเป็นหมู่กันไปเรื่อยๆจ้ะ มาค่ะ อยู่เบลเยียมเด้อค่ะไลฟ์สดอยู่จากประเทศเบลเยียมค่ะ อืมจะแม่นถืกใจซะแกง แกงให้ลูกค้าค่ะพี่น้องสาวสาเฮ็ดกับข้าวเพิ่นสั่ง เฮ็ดให้เพิ่นทีละกล่องสองกล่องค่ะ พี่ๆข้างบ้านนี่ล่ะ แต่เพิ่นทำงานเพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะ บางคนเพิ่นก็ มีครัวเพิ่นแบบว่า บางคนสามีเพิ่นก็บ่มักกินเนาะค่ะเนาะเฮ็ดใส่กล่องเพิ่นก็ไปกินเพิ่นว่าที่ทำงานซี้นะคะ ธรรมดาล่ะค่ะ อืม คือว่าเฮ็ด มันก็กินไปนำค่ะพี่น้องค่ะ อืม ยังไงน่ะ ถามว่าราคาเท่าไหร่ครับ ทางจิตใจจ้ะพี่น้องคือ พี่เพิ่นมีน้ำใจเพิ่นก็ให้ค่ะบ่มีเราก็แบ่งปันกันกินได้ คนไทยในต่างแดน สวัสดีค่ะ สาวสาเป็นคนชอบทำอาหารแต่ไม่ชอบทาน สบายดีจ้า อืม สบายดีค่ะ มันว่าไลฟ์สดเวลานั้นให้เบิ่ง Gmail หมู่ โอ้ยสาวสาบ่เบิ่งดอกค่ะ เพิ่นเข้ามากะ ให้กำลังใจก็ดีแล้ว อืม ซุปขนุนเนี่ย แต่เมื่อวานก่อน อืม ซุปขนุนค่ะ ขนุนแกงขี้เหล็ก มันสิวางได้เนาะ <coughs> อืม มันก็เอื้อนซุปบักมี่ มานะคะ มาทานด้วยกันจ้า ซุปขนุนกระป๋องยี่ห้ออร่อยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มาอาหารด้วยกันจ้ะ อาหารสิ่งแรกสิ่งเดียวที่สาวสาเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง สิ่งเดียวเลย ต้มพะโล้ <laughs> สาวสาทำบ่เป็นค่ะ สาวสาจะ ทำอาหาร สไตล์สไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะ แต่อยากลองทำอยู่จ้ะพี่น้องแต่ทำแล้วไว้น้อสิกินบ้านนี่ นี่ล่ะขอบมะนาวของสาวสา ขม อร่อย สาวสาเปรี้ยวไม่อีกก่อนค่ะพี่น้องจ้า จะกี่โมงแล้วไหม ขอโทษขออภัยเด้อ หลายอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แกง กินอันนี้ดีค่ะ สดกินเล่น แกงหม้อนึงมันง่ายค่ะพี่น้องจ้า ตักไว้ที่เป็นสองกล่อง คนไทยอยู่นี่แบ่งปันกันดีเด้ค่ะ ช่วยเหลือกัน เราสาวจะมีเพื่อนน้อยแต่ว่า จะมีในกลุ่มแต่เฮ็ดงานค่ะพี่น้องจ้า มาเด้อ อยากกินเป็นเพื่อนกับคุณมากค่ะ สาวๆก็จะกินแต่คนเดียวสิล่ะค่ะพี่น้องแต่เริ่มคลิปมาแต่ทำคลิปมาค่ะ อืม โอ้เข้าท่าอยู่เลยพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ถ้าลูกบ่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องลืมกระดาษ สดร้อนๆแม่เพิ่นก็ อืม อันลืมกระดาษนี่ พี่แดง สวัสดีค่ะพี่แดง พี่ชมะแอสวัสดีค่ะ มาเด้อ ซุป ผักสีเขียวๆสีเขียว ผักขี้เหล็กค่ะบ้านสาวสาเรียกผักขี้เหล็กหรือภาษาสุภาพคือ อุจจาระเล็กนะคะพี่น้องจะเห็นเพิ่นเว้ากันดอกว่า แกงใส่ไอ้แคบหมู กับซุปขนุน <laughs> เบิดแล้วล่ะพี่แดงเอ้ย พี่ชมาแอร์เป็นไงเนาะ ส่งแก็บ น้องทั้งนี้ก็ทำแหน่บ่ทำแหน่จ้ะ สู้ๆเด้อ บ้านเฮา ถือกับ พายุ ถือหยังกระสู้ค่ะพี่น้องจ๋าทั้งนี้คือกันวันแดดออก กินข้าวอยู่ระเบียง แบบชิวๆฟังนกมื้อนี้ เบิดมื้อฝนตก โอ้สับสน อืม อืม อ๋อ สวัสดีทุกผู้ทุกคนด้วยค่ะ ตามเพื่อนบ่ค่อยทันค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ ไปอยู่ แต่ว่าให้ ไปเร็วๆเหมือนเมื่อก่อน บ่ค่อยเร็วปานใดจ้ะ สามีไม่ค่อยสบาย จ้าจ้าจ้า เออ I I will follow you โอเค บุ้ยภาษาอังกฤษก็กมาแล้วบัดนะ ก็เว้าผิดก็อย่าหัวขวนข้อยเด้อพี่น้องก็อยู่นี่ก็บ่ค่อยได้เว้าปานใดเด้ภาษาอังกฤษ ภาษาพื้นบ้านที่นี่จะใช้ภาษาดัตช์ภาษาก็บ่ค่อยได้พูดได้คุยนำผู้ใดเนาะค่ะ ส่วนมากก็นี่ล่ะ ภาษาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ โอเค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  Thank you my friend. อืม จะสอบก็ได้ข้อยสิเว้าผิดคนสิหัวขวนข้อยข้อยอ่านออกเด้ แต่ว่าเว้าบ่ได้พี่น้อง ภาษาอังกฤษเนี่ยลิ้นอ่อนเนาะ เมื่อก่อนนี่โอ้ยเว้าได้ทุกคำค่ะพี่น้องจ้ามันก็ลืมเนาะได้ผัวบ้านใดก็เว้าภาษานั้นเนาะค่ะเมื่อก่อนก็ได้ผัวคนอังกฤษเนาะค่ะ อยู่กันประมาณหกปีเลิกกันก็ได้มาอยู่ทางนี้แล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้าเพิ่นว่า ได้ไหมลืมอิหยังก็พญาเพิ่นว่านะว่าสิเว้าบ่เว้าดอกย้านพี่แดงมาขวนได้ไหมลืมสู่ผู้เก่าหลังบ่พุ่นแล้วพญามาแล้วเด้บาดนี้อีกเจ็ดนาทีสาวๆก็โตนหันแล้วแกงบ้านๆล่ะแกงขมๆแซ่บขี้เหล็กพี่น้องต้มจืดแน่บ่จืดแน่อย่าจืดหลายซื้อมากกว่าสี่ยูโรถ้าคูณเรทสามสิบเจ็ดก็ได้ ประมาณร้อยสี่สิบแปดบาท ต่อกล่องโอ้ เรื่องคณิตเนี่ย บ่ น้อยหน้าไผเด้อพี่น้อง เรียนอยู่แห่งวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่โอ้ชนะเลิศแล้วสาวสา บอกน้องหัวม่วนกันเนาะค่ะ อยู่ผู้เดียวหลายก็เหงาเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ คุณนี่หยังน้อนี่เนาะ ข้อยบ่รู้ชื่อเจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้ำสำหรับพี่แดงนะคะ พี่ชมาแอร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณทุกไลค์จ้ะ แล้วปกติหมู่เพิ่นก็เซาไลค์กันเบิดแล้วล่ะ เพิ่นผ่านแล้วเซาซาไลค์ซื่อๆพี่น้อง เอาซื่อๆซะอยู่ต่างแดนมันเหงาพี่น้องเนาะ นี่สาวสาก็ใส่ตัวอยู่แบบตัวคนเดียวเลยเด้จ้ะ พี่น้องนี่ก็บ่มี มีแต่พี่น้องแบบประเทศเดียวกัน เมืองนานถึงได้เจอกัน เจอไปหากันง่ายๆบ่ได้เด้ค่ะบ่ได้ไปแบบ อยากขึ้นอยากไปหากันก็บ่ได้เด้อยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นเป็นครอบครัวเฮาใช้ชีวิตอยู่นี่ต่างจากบ้านเฮาหลายอยู่เด้ขนาดสาวๆอยู่ตึกนี่ มาหลายปี ยังบ่ฮู้คนข้างบนชื่อหยังคนข้างล่างชื่อหยังเด้ อืม โอ้จ้ะจ้ะ โอเคสวัสดีค่ะพี่นาง ยังบ่ฮู้ว่าคนอยู่ข้างไป บนชื่อหยังข้างล่างชื่อหยังบ่ฮู้ค่ะตื่นเช้ามาไปไผไปมัน บ่ค่อยนั่น แต่ว่าเวลา อิหยังก็ contact กันทางอีเมลหรือว่าทาง จดหมายใส่เพิ่นสิใส่ตู้ไว้ซี้ก็ ไปเปิดเบิ่งซี้นะ เปิดว่ามีหยังเกี่ยวกับตึกเกี่ยวกับรายจ่ายค่าใช้จ่ายซี้เพิ่นก็สิเขียนเป็น กระดาษน้อยๆไปป้อนไว้เราก็ไปเอามาอ่าน ส่งจดหมายน้อยคือจั่งแต่กี้เดะ เหมือนจดหมายรักเลยเดะ อยู่นี่ เว้าสู่ฟังเถอะว่า อืมคล้ายๆ มีธุระอิหยังน้ำมีปัญหาหรือหยังจ้ะเพิ่นสิไปใส่ในตู้ไว้โลดเอาไปเอามาอ่าน ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่นางขอบคุณค่ะ พี่นางสวีเดนชาแนลเนาะพี่ชมาเนชมาแอร์แล้วก็ คุณพีคนมาจากอินเดียนี่เนาะ โอเคค่ะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านอยู่บนเวทีนะจ๊ะที่ไม่ลงมาที่มาให้กำลังใจสาวสา สาวสาก็ขอบคุณหลาย ๆ อันนี้สาวสาก็บ่รบกวนเวลาพี่เวลาน้องเลยค่ะ พี่น้องจ้า กินข้าวอิ่มแล้ว ก็หายเหงาเนาะคลายเหงาเนาะค่ะ ขอบคุณพี่แอร์เรานะคะ ขอบคุณพี่แดงค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณทุกดวงตานะจ๊ะ สาวสาขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า